บ ผมยินดีต้อนรับ <laughs> โอ้ย บอกว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> ทดสอบรางน้ำ ทดสอบรางน้ำ
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
<laughs> บ่าวนุถึงสะดุ้งเลย
เดี๋ยวเถอะ
โอ้ย โอ้ หรอ ทดสอบรางน้ำนะ นั่น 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 นั่น
บ้านคือห้องโอเค
โอ้ย มึงอยู่เรื่องมึง มึงอย่าเด้
โอ้ ลองน้ำนะผม ลองน้ำ
เดี๋ยวก็โดน
น้ำกี่ตัวมาวะ ขั้น ขั้นกี่ตัว
ได้ไหม นอนลงน้ำแล้วเดี๋ยว
สั่นได้ปะ
เออ มึงจะลงมา อยู่เรื่องนั้น มีการขู่อาฆาตไว้ด้วย บ้า บ้าแล้ว ยาสูบมันก็อยู่นี่
ขึ้นไปอยู่ด้านบนนู้นนะฮะ ล่าสุดนะ บ่าวมืด
เย็บเข้าทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก็ยาสูบจุ่มน้ำเนี่ย
มีการแบ่งพร้อมมันบ่
บ่แบ่งกันเนาะ ลงไปเลย โอ้ บ่ได้เว้ย มันสิเดือดร้อนของเรา
เอาก็บ่ให้สูบน้ำ
ครบหรือยัง ถ้าไม่
เดี๋ยว ยังไม่ครบเลย เดี๋ยวกำลัง
ไม่ครบให้
ฝากถึงพี่ยานอยู่
ให้บ่าวมืดด้วย บ่าวมืด
เออ ตอนนี้จิโก้เขากำลังสนใจพี่ยานอยู่ พวกผมก็แบบ ผมกับน้องๆ ก็ไปทำคอนเทนต์อะไรที่ไม่ต้องไปด่า ไปว่าหรือไปแซะใครนะพี่ยาน
ใช่
นะครับผม เราควรก้าวข้ามพวกนี้ได้แล้ว ตั้งหน้าตั้งตา เอาความคิดสร้างสรรค์นะครับ ที่มันสร้างสรรค์นะครับผม
ด้วยตัวเองนะ
มาให้ยูทูบเบอร์ มาให้ FC ได้ดูนะพี่นะ นะครับ ไม่ควรสร้างความเกลียดชังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะสร้างความเกลียดชัง พี่ก็ไปอยู่กับทนายพี่ ไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทนายพี่นะครับผมเนาะ ที่พี่ยานติดตามเขาอยู่นะพี่นะ นะครับ ที่พี่ยานติดตามให้กำลังใจหรือช่วยกันเขาทำคดีทำสำนวนอะไรให้ แล้วแต่พี่ยานไปนะครับ หรือจะเห็นจิโก้เขาสนใจพี่ยานอยู่ก็สนใจจิโก้ด้วยก็ได้ ไม่ต้องมาสนใจผมหรอก เพราะว่าผมกำลังคิดหาคอนเทนต์อะไรที่มันสร้างสรรค์คลายเครียดนะครับผม โลกโซเชียลให้เป็นโลกแห่งผ่อนคลาย ดีกว่ามาสร้างความเกลียดชังและสร้างความเครียดให้กับสังคมนะครับ โลกโซเชียลนะครับนะ อย่าสร้างความเกลียดชังให้กับสังคมโลกโซเชียล เขาจะเบื่อ เขาจะหน่ายนะพี่ยานนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมนะ ไอสิ่งที่พี่ยานพูด ถามว่าผมโกรธไหม ผมก็ไม่โกรธหรอกพี่นะครับผม แต่ว่าผมมองว่ามันดูไม่ดีนะครับ อย่าเป็นคนแก่ แก่กะโหลกกะลา แก่กะโหลกกะลามาปลากระป๋องนะครับ เนาะ นะครับ ปลากระป๋องบอกแล้วอย่ากินเยอะนะครับ มันไม่มีหัวนะครับ ก็นะครับ พวกเรานะครับ พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่มันบันเทิงใจดีกว่า อาจจะไม่ถูกใจใคร เราก็ขอโทษขออภัยด้วย แต่เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ยานก็นะครับ แก่แล้วก็คิดได้แล้วนะครับ เนาะ ก็ไปดูแลทนายของพี่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราหรอกนะครับ ผมก็ไม่ได้โกรธหรอก แต่คือในเมื่อพี่อยากได้คอนเทนต์ ชิดก็ตอบโต้ให้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่จะเหงา ทำคอนเทนต์กวนตีนกับพวกผมก็ได้ครับผมโดยที่ไม่มีการด่ามันมีอะไรที่ปีคอนเทนต์ที่แบบกวนตีนกวนตีนก็มีครับผมถ้าพี่อยู่ในประเทศไทยผมเชื่อว่าพี่จะโดนฟ้องนะครับผมนะเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าพี่เข้ามาพี่อาจจะโดนจับก็ได้นะครับนะเพราะว่ามีหมายจับรอพี่เยอะนะครับเนาะเห็นแบบหมายจับรอพี่อยู่นะครับนะก็มีคนฟ้องพี่ไว้อยู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะครับทำให้ลูกให้หลานเขาได้เห็นมั่งเถอะนะครับทิ้งความดีไว้ให้ลูกหลานได้เห็นอย่าทิ้งความอัปรีจังไรไว้ให้ลูกหลานได้เห็นนะพี่นะ <laughs> อันนี้น้องเตือนด้วยความหวังดีรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> แค่นี้แหละ
รักเขา
หวานเจี๊ยบ
เอ้า เอ้า มืดเหลือ4 นาทีน่ะ
ฮะ
มืดเหลือ4 นาที
โอ้พูดตั้งนานแล้วไม่เอามาตั้ง
ก็เพิ่งจะลงมาจากหลังคาเฮ้ย มันเป็นยังไงก่อน มันเป็นยังไงก่อน
โอ้เห็นพี่ยานเขาไม่มีคอนเทนต์เขาบอกว่าเขาหาคอนเทนต์บอกชิดไม่สนใจเขามานาน
ลูกสะใภ้กับแม่ยาย
เออลูกไปเล่นแม่ย่าซะแล้ว
เล่นแม่เฒ่าซะแล้วเล่นแม่เฒ่า
เออพี่ยานก็ไปเล่นแม่ย่าซะแล้วโอ้ไม่เล่นนะไม่เล่นนะพี่ยานนะครับทำอะไรที่มันสร้างสรรค์สนุกสนานนะครับนะในโลกสังคมโซเชียลนะครับอย่าเอาความเกลียดความเกลียดชังนะครับอย่าสร้างความเกลียดชังในโลกโซเชียลเลยครับความสนุกสนานในคนมาคลายเครียดอาจจะไม่ถูกใจอาจจะไม่พอใจแต่เราก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลิกสร้างความเกลียดชังซา นะครับสร้างความสนุกสนานเฮฮาเข้ามาได้ยิ้มได้หัวเราะ เนาะ ไปหาเว้าเองบัดนี้
เจ้าแล้วเว้ารถ
เอา
โอ้ยบักอันนี้แหม
ผมกำลัง10 วิอยู่เลย
10 วิอะไรอีก
เมื่อยเมื่อยบอกให้นะ คลิปแรกเลยนี่คลิปแรกเลย
บอแล้วคลิปแรกคือกันกูลงคลิปกันไหมเห็นว่ากันเลยเนาะ
เดี๋ยวก็บอกให้นะแม่เฮ้ย
โอ้เดี๋ยว
แก๊ง500นะทะเลาะกันแล้วพี่น้อง
นี่แม่
คนหนึ่งก็ทำงานไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม
เออ
คนหนึ่งก็ทำงานไม่ได้ถ่ายคลิป
ก็บ่ได้ละบ่ได้มันคนหนึ่งละทั้งสองเลยละ แต่คนบางคนในสองคลิปที่สองละแหม่พี่โก
คนหนึ่งทำงานไม่ได้ถ่ายคลิป คนหนึ่งนอนยังไม่ได้ถ่ายคลิป
เออนี่นอนยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
อ้าว
เออก็เพิ่งตื่น
ดูความแตกต่างของแก๊งเรานะผมดู ดูเถอะมันไม่
พี่โกว่าสองแล้วอ่ะ
ผมสองอะไรผมยังไม่ได้
เออไอ้มืดทำงานไม่ได้ถ่ายคลิป
คลิปเก่า
พี่นอนไม่ได้ถ่ายคลิป
คลิปเก่า
เรานี่คลิปที่สองแล้วเนี่ย
คลิปเก่าเมื่อวานมาลง
ดิ ต้องไปเพิ่มเสียงอีกแล้วลุงพันธุ์เนี่ย
ดูลุงพันธุ์นะพี่น้อง นั่งดูคลิปตัวเองไปก็ยิ้มไปนะ โอ้
เราแต่งตัวที่ได้เสื้อเขาในกางเกงมาได้น่ะมันปานพยาบาลหมดนี่นั่นน่ะ
นั่งดูคลิปตัวเองก็ยิ้มหัวเราะนะ ดูดูดู เออน่ารักเนาะ ดูคลิปตัวเองไปยิ้มไปนะ โอ้
อันนี้ดนตรีมันบ่มีลิขสิทธิ์ดอกของค่าย
โหลดเอาแน่ก็ได้
ใส่ดนตรีอะไรดีวะ ใส่ดนตรีดีวะ ให้พี่ย่าน
ใช้ดนตรีให้ผมพร้อม
ติ้ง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 นั่นน่ะ เมื่อคืนลุงก็ไว้อะไรใส่ชุดดำไลฟ์ให้มัน <laughs> คลิปเมื่อวานก็ยังไม่ได้เปิดเลย
เสียงดีบ่
ฝั่งนี้เชื่อมแล้วมั้ง
เสียงวังเวงเนี่ย
ใช่
ยังไม่แก้ไรเชื่อม
บ่ใส่ก็ได้เพิ่มแต่เสียง บ่ใส่ดอก เพิ่มเสียงขึ้นซื่อ
แค่แป๊บเดียวเองเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่แสบหนาเลย ตอนเล็กขึ้นบริโภคบริโภค
แล้วบ่ปิดหน้าปิดตาเอาลงมาเซาโฮมก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นแปรต่อ
เอินเอา
ฮ้อนแดดนะนะ
เอินเรามาเอินเรามา
ลงมาลงมา อันนี้แม่นมืด
อย่าพึ่งใกล้แล้วนี่อีกโบกี้วินี่ไหม
โอ้บักอันนี้แหม่โอ้จะแม่นมันยากอีหลีเนาะบักมืดเนาะไปเล่นกับพี่ย่านไป
ไปบ่ได้แล้ว
โอ้บักอันนี้
เอ้ามึงวางไปไหน
ลุงวางหายเราหายตลอดแล้วเราถือแบบมาเราได้ถ่ายเราได้คลิปเราก็หายลุงวางอะ
นี่นั่งอยู่นี่
เอาเตี้ยเอ้า
โอ้โห อยู่ข้างหลังผมนี่เอง